ลอกแม่น้ำปิงกันบ้างครับ ทางด้านของความคืบหน้าการขุดลอกแม่น้ำปิงของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พบว่าคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละห้าสิบเจ็ด พร้อมเข้มนะครับมาตรการลดผลกระทบจากการปฏิบัติงานแก่พี่น้องประชาชนด้วยครับ พลตรีอนุมาตพินิจชอบผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการขุดลอกแม่น้ำปิงเพื่อป้องกันอุทกภัยเขตเมืองเชียงใหม่ระยะเร่งด่วน ซึ่งดำเนินการโดยสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา การดำเนินงานแบ่งเป็นห้า ห้าตอนด้วยกันนะครับ ระยะทาง สี่สิบเอ็ด กิโลเมตร แล้วเสร็จไปแล้วหนึ่งตอนก็คือช่วงที่สอง ช่วงท่าดอนแก้วถึงวัดฟ้าห้าม ขณะที่อีกสี่ตอนที่เหลือนั้นกำลังเร่งดำเนินการอยู่ เพื่อให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ เบื้องต้นคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดแปดสาม หรือคิดเป็นระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรครับ
ทั้งนี้ตลอดระยะดำเนินการขุดลอกนั้น เจ้าหน้าที่ได้มีการได้มีมาตรการลดผลกระทบจากการปฏิบัติงานให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการขุดลอก โดยมีการล้างคราบดินโคลนบนถนน และล้อรถบรรทุกที่ขนดินออกจากท่าน้ำ รวมถึงการคลุมผ้าใบรถบรรทุกดินเพื่อป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนน ขณะที่ประชาชนสัญจรไปมา รวมถึงมีการออกลาดตระเวนบริเวณจุดขึ้นดินและจุดทิ้งดินเพื่อความปลอดภัยด้วย
มาตรการของเรานะครับในขั้นต้นนะครับรถหกล้อที่เราวิ่งเนี่ย ก็ เป็นเรื่องธรรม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 ดานะครับที่ขึ้นจากท่าทรายนะครับก็จะมีการเลอะนะครับในมาตรการของเราก็คือว่าเราจะมีการล้างล้อนะครับมีการล้างล้อแล้วก็ มีการคลุมผ้าใบนะครับทุกๆคันนะครับที่ออกไปนะครับแล้วก็ถนนเนี่ยที่ที่เลอะ ก็จะเห็นชัดนะครับว่าจะมีทรายหล่นบนหล่นบ้างนะครับเราก็มีการล้างจากวันละเที่ยวสองเที่ยวอาจจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ มาตรการอีกมาตรการหนึ่งนะครับก็ต้องต้องต้องขอขอบคุณนะครับทางทางทางปภด้วยนะครับทางปภที่ได้มีการจัด รถน้ำมาช่วยเรานะครับจะเห็นว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนในเชียงใหม่อาจจะเห็นว่าจะมีรถที่ดูดฝุ่นนะครับสองคันของของทางอบจหรือทางไหนผมไม่แน่ใจนะครับวิ่งอยู่ด้วยกันนะครับส่วนส่วนทางเราเนี่ยก็จะมีพี่ๆเชียงใหม่ทุกท่านนะครับเห็นแต่งกายอย่างผมเนี่ยเข้าไปพูดได้เลยนะครับว่า ตำบลนี้อำเภอนี้อะไรก็ตามนะครับที่ยังไม่สะอาดหรือรถวิ่งเร็วนะครับให้แจ้งมาเลยนะครับเราจะตักเตือนผู้ประกอบการทันทีครับและมีบทลงโทษนะครับ
อ่าก็